สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่าและ FC สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ เช้านี้พบกันที่บ้านแม่สุภาพครับพี่น้องขณะนี้เวลา6 โมงเช้าครับ พบกันวันนี้วันจันทร์ ที่ 20ครับ มื่อนี้แม่สุภาพสิพาไปหาซื้อของอย่างครับมันครับ เพราะว่ามื้ออื่นนี่สิเป็น ข้าวประดับดินเนาะ เมื่อมื้อนี้คุณแม่สุภาพไปซื้ออีหยังเนี่ยครับสวัสดีครับป้าหน่อย
สวัสดีค่ะ ไปซื้อ
คุณแม่สุภาพมายัง
นี่ไงเรามาแล้ว
บอก
ไปซื้อของใส่รถ
ไปแต่เช้าครับญาติของเมืองเพิ่นมาครับพี่น้องครับ ปกติแล้วยังพันตื่นนะนี่ปกติเลยตื่น4 โมงเช้านะครับ มื้อนี้พิเศษกันมา6 โมงครับ มาเลาะชมดูบรรยากาศบ้านแม่สุภาพ โอ้ น้ำเลิกป่านนี้กับบ่ย่านนะครับเนาะ ลงหาป่าเซ้ยอยู่เลยครับพี่น้องบรรยากาศตอนเช้าๆครับ โอ้ ผักสวนครัวก็คือเก่าครับงามคือเก่าครับ อันนี้คอกแดดแขกหลอดสิเลี้ยงกบเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์แขกหลอดครับ บอกกบแขกหลอดครับพี่น้องครับอันนี้ครับ แต่ว่าเจ้าของจะไปทางไหนยังไม่เห็นอยู่ อ่ะ ตามลุงตู่มาครับถึงไปตลาดแล้วครับพี่น้องครับ พอแล้วตลาดครับพี่น้อง ตอนนี้แม่สุภาพกำลังเลือก ซื้อของวันนี้สิเป็นมือแจกก้นแต่แม่สุภาพว่า มือสิเป็นมือแจกที่หลอกครับมือครับ ครับจะมีข้าวต้ม นี่ ยังไง
เขาเฮ็ดเนี่ย
ข้าวสากเหรอ
ไปตองเอาไปอย่างจ้ะ โอนใช่เป็นเฮ็ดเป็นตองเลยกับนี่ตัว ตองเหรอโอ้ยมันหนีก็ดีแท้
โอ้ยข้าวต้มเพียบ ตอนนี้กันลูกตู้ก็จะข้าวต้มไปเก็บก่อนเดี๋ยวให้แม่สุภาพไปซื้อผลไม้ต่อครับมันหนักครับ ต้มหลายคักข้าวต้มครับพี่น้อง หลังจากซื้อข้าวต้มแล้วครับ แม่สุภาพป้าหมายครับมาซื้อผลไม้ต่อครับมาตามมาเบิ่งครับพี่น้องซื้อผลไม้อย่างนี้ครับ
แต่ว่าเดี๋ยววันนั้นเรียนใหญ่ เด็กผู้เดียวเดียวมาหลาย ไปเอาของ ร้อยหนึ่งจ้า
เท่าไหร่
อันนี้85 บาทบ่แม่ อันนี้ 80เป็น180
เท่าไหร่
บาทแม่
เออครับ ครับผม
โอ้ยบ่เห็นเราคือเก่าว่าเราปิดบังใบหน้าอันสวยงาม
หนึ่ง สอง สาม สามอย่าง
70 บาทจ้า
ขอบคุณ18เท่าเดียว
12
แอปเปิ้ลสาลี่
ผลไม้เก้าอย่างบ่
พัน
ไม่เก้าอย่างบ่
มาละพุทราพุทราถุงมาแล้วค่ะ
อันนี้มีองุ่นลำไยแอปเปิ้ล
พุทราด้วย
เล็กแอปเปิ้ลใหญ่
พุทราหมักพัน
<laughs> บุตามสั่ง อันนี้เฮ็ดเองบ่ครับ เฮ็ดเองปกตินะครับ
ค่ะ
โอ้
ปลาร้าสับค่ะ
นี่ปลาร้าซับมันเนี่ย ถุงละ150 บาท
มื้อนี้มื้อแจกมื้อจ่ายแจกผู้แจกคนบุญนี่บุญใหญ่บุญเต
อืม
จะได้บ่เฮ็ดบุญนี่ก็บ่ได้ พ่อแม่พี่น้อง
จำปีครับ
ลูกป้าน้าอาก็สิได้อยู่ได้กินคันเฮาไปวัดไปว่า ผู้ใดบ่เฮ็ดกับพี่น้องก็บ่ได้กินหอบกระตาถือกระตามาแล้วก็ให้เมียบ้าน
อืม อืม
เพิ่นว่าดอกผู้เฒ่า
ประเพณีสืบสานกันมาครับพี่น้องก็เป็นประเพณีครับ มาอยู่นี่หา6 ปีไม่สุภาพกับผ้าเฮ็ดทุกปีครับพี่น้องถึงเวลากับมันกับผ้ามา
บ่อึดบกบ่ลงบ่อึดบ่อยาก
ครับ
ขอให้เพิ่นกิน
เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
บรรยากาศ
แล้วอิ่มหนำสำราญเพิ่นก็สิให้ศีลให้พรเฮามาบ่อึดบ่อยากหลายกว่าเก่า
ครับผม
เอา12อย่างละ12ลูกเจ้ แอปเปิ้ลด้วยเอาสวยๆ เอาหน่วยพอดีพอดี ลูกพอดีพอดีจ้า
ซื้อผลไม้เสียก็ซื้ออย่างตอนนะครับ
คือผลไม้ ปลาเฮาก็มีแล้วกบเฮาก็มีแล้วไก่เฮาก็มีแล้ว
ปกติแล้วก็ต้อง
ไปใส่ห่อข้าวน้อยห่อข้าวใหญ่
ซื้อไก่ซื้อกบซื้อปลาอย่างใส่ห่อข้าวหน่อย
ทุกอย่างนั่นละอาหารการกินบักข้าวลาวตาลของหวานของข้าว
อืม
ครบเบิดทุแนวเฮาให้เพิ่นอยู่เพิ่นกินเฮาก็บ่อึดบ่อยาก
อืม นะครับ
เพิ่นก็ผู้ใดบ่ได้กินเฮาบ่ให้เพิ่นกินเพิ่นก็ปล่อยก็แซง
ของแห้ง อาหารนะพี่น้องโอ้
แม่ค้าก็กินข้าวได้นี่แม่ค้านี่
ข้าว
กินน้ำแน่ครับแซ่บป่ะครับ แซ่บป้า เดี๋ยว ลุงตู่จะถือโอกาสเอาผลไม้ไปเก็บก่อนครับไปจะมาใหม่นะครับพี่น้องเด้อ ขอบรรยากาศเล็กๆน้อยๆในตลาด ผลไม้ครับ มีองุ่นมีลำไย ครับ แล้วก็สิมีแอปเปิ้ล มีลองกอง หมากกระทัน แอปเปิ้ลน้อยแอปเปิ้ลใหญ่ มันแก้ว ครับ หมากม่วง กล้วยโอ้แม่สุภาพเหมาผลไม้อย่างไงมา
1 2 3 4 5 6 7 8
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวจะเอาผลไม้ไปเก็บก่อนครับ
8เหลือบักม่วง
อันนี้ก็จะเป็นปลาแห้ง
สาวน้อยเบิดบังเบิดแล้วสาวน้อยเอาเรา
แมงม้าเดี๋ยวจะไปจัดการให้ ปลา หมึก โอ้
เอาไปกินด้วยแล้วอันนี้พริกของเราเลยเราอยากตำแจ่วกับของแห้ง
ของแห้งทุกอย่าง โอเคโอเค เดี๋ยวเราตู้กันจะเอานี่ไปเก็บอีกก่อนครับรอบนึงครับพี่น้อง
แม่นเบิดเด้อ
อันนี้ไม่ได้ซื้อไปแจกคนครับคุณมาครับ รักการงานสร้าง
ขนมหวาน
กลับไปอีกรอบนึงใช่ไหม
เอาด้วยใหญ่
รถจอดอยู่ฝั่งนี้แล้ว
เพราะว่าข้างในยังไม่ได้ไปเอาเลยสั่งเขาไว้
ตอนนี้ก็เอาของมาเก็บอยู่ในรถนะครับพี่น้องประมาณ3 รอบได้เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปเอาอีกได้นะครับพี่น้อง แต่เดี๋ยวก็ประมาณนั้นนี่ประมาณ2,000 กว่าแล้วครับ ทั้งผลไม้ทั้งของแห้งของหวาน ของข้าวประเดี๋ยวก็ซื้อของหวานทั้งจะเอาอีกรอบนึงครับพี่น้องนะตามตัวมาครับ ตอนนี้ก็ อยู่ คิว รถ โกสุมมันแพงครับพี่น้องนี่อยู่หลังตลาดครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นคิวรถบขส สถานีขนส่งผู้โดยสารเทศบาลตำบลโกสุมพิสัยครับพี่น้องครับนี่ ไปตามลงตู้มารอบซีครับพี่น้องมาเนี่ยมันจะมีอย่างอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าตลาดครับพี่น้อง อ้าวสวัสดีครับ อาจารย์นิ่งนองครับไม่ใช่ดูนี่โอ้มาตลาดซื้อของคือเก่าวะนี่ครับนี่ <laughs> อ่ะตามมาครับรอบซีไปเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ไม่ดูสวัสดีครับ
มาตลาด
ซื้อยังครับนี่
มาซื้อของไปใส่ข้าวสาก
โอ้คือกันคือกันคือกันสนะครับแมนแมน
คือกันครับ
ไกลปะครับจากบ้านมานี่ครับ
14 โล 15 โลเลยล่ะ
โอ้ครับผมครับผม
ผมว่าไกลเลยขี่รถมอเตอร์ไซค์มันจะมีหมองจอดรถเนี่ยฮะหมองจอดยากเลยออกมอเตอร์ไซค์มาแต่มาซื้อของไปห่อข้าวต้มใส่อันเขาบุญยายบุญกระสากมืออื่น
แมน แมนแมน ครับผมครับผม
ครับครับ
ไปไปไป
<laughs> ไปเขาตลาดไปละ
คือกันคือกัน เจอกัน
ตลาดวะ
ครับทางไหนครับ สี่รอบครับสี่รอบนี่นะครับนี่ <laughs> ขนของขึ้นรถนี่ ตามมาครับ อะไรไทยนะ
สามถุง
นั่นนั่น
ถุงใส่เลย สวัสดีจ้าเอามากันมาเนี่ย
มาซื้อของไปใส่ข้าวสากคือกัน
<laughs>
โอ้
ได้แล้ว
คือกันคือกัน
ได้เลยเด้อ
เหลือบักแตง
ป้าพ่อกันเอาไปกันยังรอทั้งในกัน
ถั่วเรามี
ตัวมีแล้ว
สามอย่างละสาม
อันนี้ก็จะเป็นพวกผักครับพี่น้องผัก
บ่ได้
สามถุง50 บาท
บ่ได้ จ้านั่น
เอานี้
เอา
รอบซี่พี่น้องรอบซี่จะเป็นผัก
ให้ไปแล้วชุดนี้จ่ายแล้ว เหลือ60 บาทเหลือแค่60 บาทแล้ว
อย่างละสาม
จ่ายไปแล้ว
อ๋อจอนผักงาคาไทย
จ่ายไปแล้วชุดนั้นก็จ่ายแล้วเหลือแต่อันนี้
หลายครับครับ
แกง60
นะ หมดหรือยังรอบนี้หมดหรือยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วพริกได้แล้วมะเขือเทศ แตง
เอามาอีกใช่ไหม
มาอีก
เอานี้ไปเก็บก่อน
เอาไปอีกไปแปลข้างใน
เอาโอเคพี่น้องเอารอบซี่ไปเก็บก่อนครับ เดี๋ยวจะมาเจอกันรอบหาครับ นี่ รอบซี่ครับวันนี้ครับพี่น้องเอาของมาเก็บรอบซี่นะครับโอ้ยอลังการงานสร้างอีกดีครับมาได้อีกเหลืออีกรอบที่หาแล้วนี่จะเข้าไปอีกรอบนึงครับพี่น้อง นี่แหละครับ กองกันเทือนกันไว้อยู่นี่แหละ จงมองนั่งให้ป้าหน่อยเจ้าหน่อยครับ เอารอบที่หาต่อไปครับพี่น้องตามลุงตู่มาครับ โอ้ย รอบที่หาน้ำหาแม่สุภาพยังไม่เห็นเลยครับเนี่ย กับป้าหน่อยไปทางไหนเนาะเนี่ย รอหาอยู่ครับไม่เห็นครับ โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามานำมัน รอไปรอมาหลายรอบไปในเรื่องไหนเนาะ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ป้าป้าหน่อยรอบห้าเลยคึกเลย พอยังครับ
นี่เหลือเจ้านี้ที่สั่งเขาไว้
บอกรอบห้ากันนะคึกคือเก่าครับพี่น้อง อืม
เอา
หมดหรือยังได้เยอะไหม
นี่เหลือเจ้านี้
ได้บ้านเด้อจ้า เป็ดก็มีเด้อ
รู้สึกว่ารอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วพี่น้อง คำหมากคำพูโอ้ ตัวสุดท้ายครับผมอ้าวโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับเด้อ สำหรับความเคลื่อนไหวของฮักแม่สุภาพครับ หัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้มาซื้อของแจก คนแจกผีครับ ร่วมกัน มื้อนี้แจกคนมื้ออื่นแจกผีครับมาซื้อเทื่อเดียวเลยครับ เกือบ3,000ปลายครับอันนี้ครับ โจกอย่างเดียวคุณแม่สุภาพเอ้า ขอบคุณเพื่อนหลายครับที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับได้เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วก็ให้อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับสวัสดีครับ